สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pakhe Channel แนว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 นะจ๊ะวันนี้พวกเรา3คนนะครับ ก็ยังกลับมาทำหน้าที่เดิมก็คือหลังจากที่เราดู React กันไปแล้วกับ My Love Mix Up EP 5 นะครับ เราก็เลยจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันกับ My Love Mix Up EP 5 นี่เองนะครับ หรือว่าเขียนรักด้วยยางลบนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เรายังอยู่ที่ Clever Clinic นะครับสปอนยังเข้าอยู่ <laughs> ฝากด้วยนะครับทุกคนสปอนเข้าเพราะอะไรนั้นทุกคนก็ย้อนกลับไปดูนะจ๊ะมีสองคลิปแล้วสาเหตุของสปอนเข้าเลยครับ
เออเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่แบบผลิตภัณฑ์ไงดิเติมวิตามินก็แบบว่า
ใครอยากหน้าใสเหมือนเด็กๆที่เป็นแบบว่าเอ้ยน้องโฟร์น้องเจมส์เนาะป่ะ
สุขภาพดี
สุขภาพหนังผิวดีหน้าใสเป็นกระจกก็อันนี้เลยครับ
เฮ้ยแต่พี่บอลดีขึ้นเห็นจริงนะ เมื่อกี้พี่บอลก่อน react แปะ
หน่อยนึงไปหน่อยนึงไปหน่อยนึงมันแต่
เห็นปะ เออ
ใส่จริง
ว่า ใส่หัวไป หรือไม่ก็ไสยศาสตร์เนี่ยไม่เอาจริงทุกคนเดี๋ยวต้องเอาเป็นว่าเราไม่ได้อยากโฆษณาเยอะมาลองก่อน
ใช้เองใช่
นะ
ใช่
จริงจริง
ครับแล้วก็
ใช่
จริง
ใช้ดีไม่ดีก็มาบอกกันแล้วกันนะครับ
แต่ที่ดีกว่านั้นคือหมอน่ารักมากนะ
น่ารักมากจริงๆน่ารักมากจริง
คือ หมอดู react นะคะหมอถึงได้แบบพี่ๆคะ
อืม มา
เชิญคลินิกค่ะ
<laughs>
แล้วแวะเข้ามาก่อนมาคุยกับหมอก่อนได้ว่าไม่จำเป็นยังต้องทำเลยก็ได้เพราะว่าให้มาหมอเช็คว่าสุดท้ายแล้วต้องทำอะไรต้องทำตรงไหนก็ว่ากัน
ได้ มาให้คุณหมอให้คำปรึกษาก่อน
อ่าใช่
ว่าเรายังขาดอะไรเราควรเติมอะไรมันไม่ใช่แค่สุขภาพผิวนะแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะ
เติมอะไร
ยกตัวอย่างทำให้ดูเมื่อกี้ตอนนอกรอบหมอก็เลยบอกว่าพี่ปอนก็
เพราะว่า บอกเลย
ต้องโบตรงนี้
นี
ยก่ตา
คิวตรง
ขมับ
หน่อย
นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือหมอจิ้มหมอชี้ทางหน้า
แล้วลองน้ำมากใดๆอะไรเงี้ย
หมอว่าเจียกะโหลก
ใช่ แต่ว่าหมอบอกแล้วนะว่าหมอเขาไม่ได้แบบว่าพูดเพื่อจะขายว่าควรจะทำควรจะทำควรจะทำแต่พอ
เออ
consult เสร็จอยู่ที่เราเลยว่าจะทำอะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าที่อยากแนะนำมากๆมันคือนอกเหนือจากความงามแล้วเนี่ย
เรื่องสุขภาพ
มันจะเป็นเรื่องสุขภาพด้วยเพราะว่าอย่างแบบสมมติ
ครับใช่
drip วิตามินปกติก็จะเป็นวิตามินซีเนาะ300 500 อะไรแล้วแต่ว่าไปของคลินิกอื่นเนาะแต่ว่าที่เนี่ย
อ่า
มีครบนะครับมันมี
เขา เขามาแบบห้าตัวผสม
ดิเฉพาะส่วนด้วยนะจากอวัยวะต่างๆตับเติบบำรุงได้หมด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อยากเน้นอะไร
อืมสมองก็มี
คุณหมอจัดให้มันเป็นการที่เอาวิตามินเข้าไปบำรุงส่วนนั้นได้เลยโดยตรงอันนี้น่าสนใจ
อืม ใช่
เรียกว่ามันเป็นเดี๋ยวนี้มาแรง
ที่สุด
wellness center เป็นอารมณ์แบบป้องกันโรคไม่ใช่รักษาโรคอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ะอารมณ์นั้น
ดูแลป้องกัน
ร่างกายขาดอะไรเติมสิ่งนั้นก่อนที่จะมันจะพัฒนาไปเป็นโรค
จะ อ่าถูกต้อง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณหมอจบหลายใบมากนะ
ใช่
เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะ
อืม
เนี่ยน่าสนใจ
อเมริกาเกาหลี
ด
มา
ี
นะเออ
หมดมาหมดมาหมดแล้วก็ยังแบบผลิตภัณฑ์ของที่คุณหมอใช้ในคลินิกก็รับรองได้ครับว่า best selected แล้วจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้คุณหมอทำขายเองกับ
อืม
Regenerating Serum
Clever Cosmetic Glass Skin
Glass Skin Regenerating Serum นะจ๊ะทุกคนอ่ะคราวนี้ขายใหญ่มากขายเยอะมากขายแบบสปอนต้องพอใจ
<laughs>
เพราะอะไรรู้ไหมทำเรื่องเด็กแล้วศิลปินที่มันเล่นคือหน้าเด็กมาก แล้วอยู่กับเราปุ๊บก็คือแม่ย่าก็ยาย
ถูกไม่ลุงก็ป้า
ปู่ตา คือเวลก็ต้องปู่อะไรวะเป็นลุงป้าปู่ตาย่ายายนึกออกไหมก็เลยแบบไม่ได้ฉันต้องดึงอายุลงมาให้เหลือแบบ
นิดหนึ่งหนึ่งต้อง de-aging กันหน่อย
นิดนึงคุณอาคุณน้าบ้าง อะไรแบบนี้อารมณ์ประมาณนี้ก็เลยอ่ะเข้าซะแต่คราวนี้
เวลาน้องๆเรียกพี่น้องจะได้ไม่รู้สึกกระดากปาก
จริง
ไม่หรอกเขาจริงแล้วเมื่อกี้เห็นปะล่ะเห็นความใสของน้องมาก
โอ้โห
ไม่แล้วด้วยการเล่นของสองคนด้วยเนอะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเด็กเด็กคือนะเด็กน้องจริงๆแล้วน้องอ่ะไม่ได้เด็กแบบนั้น
ไม่ได้เด็กมัธยมแล้ว
อืม
ไม่ได้คือผ่านพ้นวัยขาสั้นมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วพอมันเป็นผ่านพ้นวัยขาสั้นปุ๊บอ่ะมันจริงๆแล้วพอมันเป็นวัยมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่ช็อตตอนต้นแล้วเนอะ
ค่ะ
มันข้ามพ้นของวัยรุ่นตอนปลายมาแล้วอ่ะ
อืม
พอมันข้ามพ้นวัยรุ่นตอนปลายมาปุ๊บอะแต่ว่าน้องยังเล่นแล้วเรายังรู้สึกว่าน้องยังแบบ
เราเชื่อ
ม.4 ม.5อยู่เลยอะเราก็เลยแบ่บเฮ้ยแบบ
ใช
อันนี้คือ inner นะ
ฉะนั้นแบบเราก็จะต้องเป็นแบบนั้นบ้างเราจะย้อนวัยไปแบบ20
ใช่ใช่ อันนี้ก็ต้องดูก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราต้องมาคุยกันแน่ๆก็คือการเขียนรักด้วยยางลบใน
<laughs>
EP นี้เนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นที่อยากพูดคุยกันแต่ว่าถือว่าเป็นการพูดคุยสั้นๆแล้วกันเนาะพอให้พอ
ใช่ จริงจริง
recap แล้วกันอันนี้เราก็ยังไม่เต็มรูปแบบที่มันจะเป็นแบบ
อ่า
recap repair อะไรอย่างเงี้ยอย่างละกันอันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าการเป็นการพูดคุยท้ายคลิป
เออ
อืม
แต่ว่าแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งอันก็เป็นการ
ใช่
recap แล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งใครมีประเด็นแบบไหนยังไงอยากพูดอยากคุยบ้าง
ประเด็นแรกอยากพูดประเด็นนี้มาก
เรื่อง
เสียงน้องเจมส์
โอ้โห
คือแบบแบบหนึ่งอะคิดว่า นี่มันดับเสียงหรือเปล่า
เนาะ
อืมอืมอืมคิดเหมือนกันตอนแรกของ
เนาะเนาะ
คือแบบเฮ้ยมันแบบเสียงหล่อแบบเหมือนอัดสปอตโฆษณาตลอดเวลาทำได้ยังไง
นี่ เราก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ทำได้ด้วยธรรมชาติ
แต่มันคือก็เราก็เคยเอาจริงๆเคยในสื่อต่างๆเคยได้ยินเสียงเจมส์หรือแม้กระทั่งเจมส์ร้องเพลงกับเสียงน้องเพราะอยู่แล้วแต่แบบ
อืมอืมอืม
ใช่
การใช้โทนเสียงแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็น
เออ
แล้วมันแล้วเขาทำได้ continue ของเขาอะโดยที่แบบมันดูไม่
ใช่ใช่
กระตุกมันดูไม่
คือ
เออ
แว็บแรกมีแอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าใช้หรือว่าใช้ไมค์คนละตัวจับไม่ใช่นะไม่เห็นไมค์ใช้ไมค์บูมนี่หว่า
เขาผสมเสียงไหม อืม
อืม
อันนี้ก็คือต้องเก็บแบบทุกคนเหมือนกันหมดแต่เสียงเจมส์คือมี
อืม
เหมือนเสียง project ตลอดเวลา
ใช่
อ่า
ที่แบบ project เหมือนนักแสดงละครเวทีที่เขาพูดจาก
ใช่
ช่องท้อง
กระบังลม
กำลังลมอืม
ขึ้นมาเออ
อืม
ซึ่งทำให้เสียงมีพลังแล้วต่อให้พูดเบาแค่ไหนได้ยินชัดทุกคำ
ใช่
เออแล้วมันทำให้เขา keep character ตัวเนี้ยแบบที่เขาเป็นอะ
มัน
อืม
ช่วยทำให้ charisma ของตัวละครตัวเนี้ยชัดขึ้นแล้วก็คือความเข้มของคือบางตัวเนาะตัวละครบางตัว
เออ
charisma มันจะกระจาย
อืมอืม
อื
บางๆเนาะถูกป่ะแ
อืม
ม
ต่ว่าพอด้วยความที่เลือกใช้โทนนี้ช่องเสียงแบบนี้วิธีการพูดแบบนี้และจังหวะแบบนี้อะมันเลยทำให้แบบว่าความเข้มของแสงอะความเข้มของสีอะมันชัดเจนอะเหมือนฮิวจ์มันแน่นอะเนกอะไหม
อืม ออร่าเปล่งชัดอย่างเงี้ย
เออแล้วออร่ามันไม่ใช่ออร่าบางๆจางๆเนอะมันเป็นออ
อืม
อืม
ร่าที่แบบชัดเจนอะเออแสงมันเข้มมากจริงซึ่งพี่รู้สึกว่ามันดีนะคือก่อนหน้าเนี้ยถ้าทุกคนจำได้พี่เคยคอมเมนต์เรื่องนี้ไปตอนที่มันเป็น trailer
อืม
pilot เออ trailer
อ่าอ่าอ่าว่าน้องดูแบบเออเล่นเกินวัยมัธยมอะไรเงี้ย
พอน้องดูบอกเอ้ยดูไปเราเล่นเกินวัยแต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเออพอมาดูในเรื่องยาวปุ๊บรู้สึกเลยว่าเออว่ะ มันต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าวิธีการเติบโตของตัวละครมันเป็นแบบนี้เนาะแล้วเรา
อืม ใช่
character ของตัวละครเป็นแบบนี้แล้วประกอบกับการเล่นของเจมอะ
อืม
โอ้โหชอบจังเลยเจมีไนน์หล่อมากลูกหล่อหล่อคือ หล่อด้วยเสียงหล่อด้วย look แล้วที่สำคัญคือพี่ว่า inner ข้างในอะเวลามองแบบ
ใช่ เขา
มองโฟร์แต่ละทีเนาะ
เขา act เป็นตัวละครแล้วทำให้เราหลงรักตัวละครได้แบบ ได้ยินแค่เสียงก็ละลายแล้วล่ะอะเออ
จริง และสิ่งที่น้องเล่นอ่ะบางทีแบบมันเป็นแค่ eyeline ของโฟร์บางทีนะแต่เราจะเห็นเลยว่าเจมส์อะอยู่ตรงนั้น
ใช่ ถูกถูก
อืม
แล้วซึ่งแบบมันดีอ่ะมันคือมันส่งถึงเราแล้วก็ส่งถึงนักแสดงที่เล่นด้วยกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถูก ถูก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 เพราะคือเอาอันเนี้ยคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าสองคนเนี้ย charisma สองคนเนี่ยมีเคมีทำลายล้างมหาศาล
จริง
ที่สุด
อืมมากเพราะว่าคือเวลาอยู่ด้วยกันปุ๊บอะคนหนึ่งมันโคตรหล่ออีกคนหนึ่งโคตรน่ารักแต่พออยู่ด้วยกันแล้วมันดูกลมกล่อมจังเลยอะ
เออ ใช่
มันดูแบบโอ้โห ทำลายล้างพวกเรามากนะแล้วคือแบบ barrier ต่างๆนานาพี่เชื่อว่าใครไม่สายวายแล้วมาดูโฟร์เจมจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเปิดใจนะ
มันน่ารักอะเออ
มันเปิดใจได้เลยนะเพราะว่าหนึ่งคือ
เออ
ความรู้สึกของคู่เนี้ย มัน non toxic
อืม
มัน non sexuality หมายความ
อืม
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 ว่ามันไม่มีการแบบ ต้องจูบต้องไลค์ต้องลูบต้องอะไรอะไรเงี้ยมันไม่ต้องมี NC มันต้องไม่ต้องมี
ไม่ต้องมี NC ไม่ต้องมี NC
action ถึงขนาดแบบ deep love scene อะไรขนาดนั้นแค่แบบเนี้ยเรารู้สึกว่า
แค่เมื่อกี้ฉากที่นอนติดกันอ่ะ
เรา เออเราจิ้นขนลุกแล้วว่าเออแล้ว
หันนะเออ หายใจรถกันนี่ก็จะโอ้
ถูกถูกมันกันแล้วการแบบหายใจรดกันกับตอนที่แบบว่าเหมือนหอมหัวตอน
เออเออเออ
ตอนคลุมผ้าขี้แตกแล้วนะแค่นี้ก็ขี้แตกแล้วว่ามันดูรู้สึกแบบ
เนาะ
จริง
เออเนี่ยพี่รู้สึกว่า เคมีแบบเนี้ย ทำลายล้างสุดนะ
แล้วมันไม่ได้หาได้ทุกคู่นะ
ใช่
ถูกถูกถูก
ไม่แต่ปะว่ามันไม่ใช่แค่เคมีเวลาเขาอยู่ด้วยกันอย่างเดียวด้วยเวลาเขาแยกกันอยู่เคมีเขาก็แรงคือเขามี charisma ของเขา
คือสองคนเนี้ยความรู้สึกพี่นะคือเวลาแยกออกไปแต่ละคนตอนงานแต่ละงานของตัวเองเนี่ยพี่รู้สึกว่าเคมีมันต่าง
ในความเออ เออ
อืม
เคมีมันต่างเลยนะแต่พอสองคนนี้มาอยู่รวมกันปุ๊บโอ้โหคือต่างคนต่างเป็นตัวยกกำลังของกันและกันนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อ่า
มันไม่ใช่ตัวคูณด้วยนะมันเป็นตัวยกกำลังเลยด้วยซ้ำคือตอนแรกสมมุติว่าเขาต่างคนต่างออกไปเคมีแต่ละคนเป็น10
ใช่ใช่ใช่ อืม
นึกออกไหมการเข้ามาอยู่รวมกันมันควรจะเป็นร้อยใช่ไหมไม่ใช่นะมันคือ10
อ่า
สิบยกกำลังสิบ
ยกกำลัง 10 นะ
อืม
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะเพราะสองคนนี้มันคือตัวยกกำลังของกันและกันจริงๆ
อืม
ซึ่งเวลาแยกไปอยู่รายบุคคลถามว่ามีเคมีดีไหม
ด
charisma ดีไหมีดีดีมากแต่ว่าพออยู่ด้วยกันมันโคตรจะ
อืม
impact เลย
เนาะ
อันนี้พี่รู้สึกว่าเวลาเรื่องพูดเรื่องเคมีนะวิธีการเล่นของเจมีไนน์เสียงเนาะอ่ะคราวนี้ของโฟร์บ้างเป็นไง
โฟร์ก็น่ารักอ่ะ
น่ารักไม่ไหว
ยิ่งดูยิ่งน่ารักแบบไม่ไหวเออ
น่ารักไปไหมน่ารักเกินไปไหม
แล้ววิธีการเล่นคือ เล่นอะไรที่มันเกินจริงแต่เล่นได้จริงอ่ะเขาเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วนะเออ
ถูกถูกความมังงะในตัวสูงมากจังหวะโอ้โห
จังหวะ
แล้วส่วนตัวพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่นของโฟร์อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เด็ก loser คนหนึ่งอ่ะ
ใช่
เด็ก loser คนหนึ่งที่มันแบบเราเคยเจอเพื่อนนะที่แบบมึงเป็นอะไรมาก
<laughs> บ้า
ป้า
เออ
คือแบบอะไรก็ไม่นั่นไม่นู่นไม่นี่อีนี่กูก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาจับกระดาษยังกลัวกระดาษบาดอย่างเงี้ยอารมณ์เสียป่ะคือแบบคือนึกออกไหมมันคือแบบมึงเป็นอะไรมากป่ะอย่างเงี้ยจริงๆอยากถามแบบกับมนุษย์แบบนี้จริงๆแต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้อะมาเป็นตัวละครที่เป็นแบบโฟร์เล่นปุ๊บอะมันทำให้เรามีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งไปเลยนะ
มาก
อืม
มันต่างกับตอนที่เราเจอตัวละครไม่ใช่ตัวละครเพื่อนเราสมัยนั้นที่มันเป็นแบบเป็นอะไรมากปะปุ๊บนะพอมาเจอตัวนี้มันปุ๊บโถหนูลูกนึกออกไหมอะไรอะลูกเหรอลำเอียงเหรอ
เราที่เป็นแบบนั้น ลำเอียงเหมือนกันนะเราอ่ะ อืมไม่แต่จริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นจริง
จริงๆจริงๆเพราะว่าสิ่งที่มันแสดงออกมามันทำให้เรารู้สึกไม่ได้หมั่นไส้
ใช่
อืม
แล้วมันไม่ทำให้รู้สึกแบบอะไรอะนึกออกป่ะมันไม่อะไรอะแบบเนี้ยคือจริงๆนะวิธีการเล่นแบบนี้ปุ๊บอะมันเป็นการเล่นทำให้คนดูกับตัวละครเข้าใกล้กันมากๆ
อืม ใช่
เพราะว่ามันเป็นการเล่นแบบอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าการเล่นแบบ exaggerate ขนาดเนี้ยมันต้องอยู่บนความจริงที่มันตัวละครต้องเชื่อมากๆนะ
ใช่ใช่
ถูก
ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกินขั้น exaggerate เป็น fake นะ
หรือเป็น overact
อืม
เป็น overacting ไปเลยโดยที่แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้สึกแต่ว่ามันสามารถเล่นโดยใช้เทคนิคได้แ
ไปเลยอืม สามารถ
อืม
ต่อันเนี้ยการ
ใช่
exaggerate คือหมายความว่าตัวละครมันต้องรู้สึกแหละข้างในแล้วมันสามารถขยายขึ้นมาแต่ถ้าขยายไปมากกว่านี้อาจจะเกิน limit ก็ได้นะ
อ่า
อาจจะเป็น overacting ก็ได้นะแต่ว่า
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอู๋ด้วยที่ direction เขาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ direction
กำลังพอดีอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้ direction ของคุณอู๋มีผลจริงๆกับวิธีการเล่นของโฟร์
ของน้องๆอืม
ถูกแต่ว่าจะให้โฟร์เล่นคนเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องยอม
ถูกถูก
น้องที่เล่นเป็นมัดหมี่
อ่า
ลูก
ถูก
น้องป่านน้องป่าน
ดิฉันน้องป่าน
ลูกสาวพี่ป๊อป
รับดีส่งดีเช่นกันมันเลยไม่มีอะไรที่มันดูแบบโอเวอร์ไปไง
คือพอมันมีคู่เนาะ
อืม
มันเท่ากับว่ามันไม่ได้ตีปิงปองข้างเดียว
ใช่
เออพอมันมีลูกคู่ปุ๊บมันเหมือนกันตีปิงปองกัน
อืมอืม
อ่า
ไปกันมามีคู่เล่นเนาะพอมันมีคู่เล่นปุ๊บอะมันแสดงว่ามันทำให้เกิด life
อืม
มันไม่ใช่เหมือนแบบน็อกปิงปองกับบอร์ดอะนึกออกปะถ้าน็อกปิงปองกับบอร์ดแรงเท่ากันนะ
อ่า
อืม
energy เท่ากันเนาะแต่มันไม่มี life ไง
อืม
แต่พอมันมีคู่มาเล่นปุ๊บมันทำให้เราเห็น life เนาะพอมันมี
อืม
lively ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตัวละครมัน มันแผ่
ใช
อืม
มันแผ่มากขึ้นแล้วก็มันทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรองรับความเป็นจริงมากขึ้นเออตัวละครมัดหมี่ถ้ามันเล่นแบบนี้เล่นเป็นในทางของ
่
comedy แบบไม่เอาไม่ comedy เล่น comic แบบนี้เพราะว่าแตกต่างนะถ้า comedy คนละเบอร์เนาะ comedy มันจะอารมณ์แบบคนละเรื่องเลยเนาะแต่พอเล่นเล่นเล่นแบบมังงะแบบเนี้ยเล่น
อืม
comic แบบเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันต้องไปไกลนะแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเห็นภาพแบบเนี้ยแล้วมันมีเครื่องหมายแบบสามขีดอะปังปังอยู่ข้างบนหัวด้วยปะอารมณ์แบบประมาณนั้นแบบ
เออเออเออ
แล้วทุกครั้งที่
อารมณ์กลัวก็จะมีอีเครื่องหมายอย่างเงี้ย
อ่าอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเออคือ
นึกออกไหมเอง
face
เส้นเลือดปูดอะเส้นเลือดปูด
คือมันสามารถทำให้พวกเราเห็นได้ว่า face expression อะ
เออ
มันสำคัญนะ
อืม
ใช่
แล้วพอน้องทำออกมาปุ๊บเราเห็นแบบนั้นจริงๆอีพวกบอกว่าเหมือนเครื่องหมายการชาติกลางหัวนึกออกป่ะเอออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบประมาณนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกได้เนอะว่าตัวละครสองตัวนี้มันรับส่งดีกันจังเลย
อืม อ่าเส้นเลือดปูดเนี่ยเออ อืม
แล้วมันทำให้เรื่องจริงมากขึ้น
ใช่
มันทำให้ความรู้สึกของตัวละครน่ะจริงมากขึ้น
อืม
และเนี่ยมันทำให้เราอ่ะไม่รู้สึกเกลียดตัวละคร อันเนี้ยมันเป็น auto ไปด้วยในตัวนะเพราะว่าพอเราเห็นแบบเนี้ยปุ๊บอะเรารู้สึกมันจะแบบมันโถลูกไง
เอ็นดู
มันจะไม่ใช่แบบอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเพื่อนตอนเราเด็กๆอะเพราะเพื่อนเราตอนเด็กๆคือแบบ
อืม
เป็นไรมากปะ
เออเพราะว่ามันไม่ได้มีความน่าเอ็นดูแบบนี้ไง
เออ
มันคือแบบ เอะอะอะไรก็แบบว่าอีนี่กูกลัวอีนั่นกูกลัวนึกออกไหมเออเห็นผักชีในแบบว่าข้าวผัดไม่ได้อย่างเงี้ยน่าทุกข์ปะเออ เป็นอะไรมากป้าอย่างเงี้ยเลยฮะเออเออ
ไม่แต่ปอก็มองว่าการที่เราได้เห็นตัวละคร ที่เป็นคนขี้กลัวหรือ
อืม
อ่ะ ขี้ขลาดอะถ้าเกิดใน
อืมถูก
อืม
นี้คือโค้ดเรียกว่าขี้ขลาด
ถูกถูก อืม
มันทำให้เราเข้าใจ คนที่เขามี character แบบนี้ที่เขาคิดต่างกับเราแบบนี้เพราะว่าส่วนมากพวกเราจะเป็นแนวแบบห่อห่อหรอฉันขอสามรอบใช่ไหม
ต่างกลุ่มอ่า อืม อืมพวก
อ่าอ่า
เออ
แกจับได้ด้วยมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้
เออประมาณนี้
<laughs> ได้นะจับได้นะพูดมา
เออ อะไรอย่างงี้ปะก็ว่าเฮ้ย มันนำเสนอให้เราเข้าใจโลกในอีกมุมหนึ่ง
อืมอืมอืม
ด้วยวิธีง่ายๆวิธีเสพง่ายๆเพราะว่า ป๊อบเชื่อว่าเด็กหลายๆคนอย่างพวกเราอ่ะเราฟังแล้วเราเข้าใจว่าเฮ้ยเด็กมันจะต้องเก็ตตรงมุมนี้แน่เพราะว่าตอนที่โค้ชบอกว่า ก็คิดว่าน้ำมันเป็นความกลัวเราสิ
เออ
เราก็แค่ต้องก้าวข้ามผ่านมันไป
อืม อืม
ซึ่ง คำว่าน้ำมันไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวหรอกนะในวัยอย่างเรามันก็มีหลายๆอย่างที่มันเป็นความท้าทายของชีวิตที่เราแบบไม่กล้าที่จะทำ
อืม อืม อืม
ฟังแล้วมันก็ได้สติเหมือนกันนะว่าแบบเออก็ทำสิก็ก้าวข้ามมันไปสิจะ
อืม
ลองทำดูก่อนไหมอะไรเงี้ยอืม
รออะไร ไม่ใช่ปฏิเสธทุกอย่างเอาจริงๆยิ่งผู้ใหญ่ยิ่งปฏิเสธหนักแล้วไม่รู้ตัว
ใช่ใช่ใช่ ถูก
ถูก
ด้วยว่าเราปฏิเสธ
ถูกถูก
แต่อย่างเด็กอ่ะเขาอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเรื่องสารภาพรัก
อืมอืม
ในเรื่องนี้ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากในวัยนั้น
ถูกถูกถูก
ก็ก้าวข้ามผ่านมันไปสิแล้วป๊อบเชื่อว่า มันไม่ได้ไปจุดประกายในเรื่องแค่เรื่องสารภาพรักอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของตามความฝันตัวเองฉันชอบศิลปะฉันชอบวิทยาศาสตร์ฉันอยาก
อืม
อืม
จะนั่นอยากจะนี่คือ มันคือการก้าวข้ามแบบเขาเรียกศัพท์ว่าอะไรนะ
Coming of age
เออ <laughs> ใช่ไหม
เราติดตรงนี้เราติด
อารมณ์
de-aging เยอะไปหน่อย
เออ
<laughs> coming of age มันก้าวข้ามพ้นวัยตรงนี้อ่า
ประมาณ ใช่ใช่คือมันคือก้าวการจะก้าวข้ามพ้นอะไรสักอย่างได้อะมันอาศัยกำลังใจและอาศัยบางทีมันต้องการคนจุดประกาย
อ่าใช่
อืม
หรืออะไรบางอย่างซึ่งเด็กในเจนอย่างมัธยมปลายเนี่ยจะเจอ
ใช่
อืม
เยอะเพราะเขาเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อ
ถูก
ผมมองว่าเฮ้ยทำแบบเนี้ยมันทำให้เด็กมีทิศทาง
อืม
หรือว่าอย่างน้อยก็คือมีอะไรไปกระตุ้นเขาให้รู้สึกว่าเออ
อืม
ในสิ่งที่คิดอะ
ใช่
ถูกหรือผิดยังไม่รู้หรอกลองทำก่อน
ถูก
อืม
อ่า
แล้วทำออกมาเป็นแนวเด็กมัธยมได้ไงไม่ต้องมาแบบ
อืม
ดูซีเรียสดราม่าไม่ต้องอะไรขำแม้ขำเออแต่
อืม
จบ
ก็ได้อะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย สะกิดใจว่ะอืม
แล้ววันนี้เส้นเรื่องเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าส่วนตัวนะพี่ว่าคือถ้าจะให้ชื่อตอน Brave Heart เอ
Brave Heart ไป
อ Brave
กระโปรง
เลย
Heart
สก๊อตเป่าปีมา
เอออะไรอย่างนี้ ตอนจบพระเอกตายนะคะ
ลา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  ไม่เอาเข้าจริงแล้วคือมันเป็น เนี่ยอย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าเล่าเส้นเรื่องเนี่ยมันกำลังจะบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วชีวิตของคนเราอ่ะมัน
อืม
อืม
จะต้องเนี่ยแหละมันต้องรวบรวมเรื่องราวเหล่านี้คือความกล้าหาญของเรากับสถานการณ์ของเราอ่ะมันใช้ต่างกันมัน
อืม อืม
มีบริบทแวดล้อมบริบทของสถานการณ์ชีวิตต่างกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือคุณต้องก้าวผ่านความกลัวไปด้วยความกล้าหาญ
อืม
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 คือส่วนตัวพี่นะคือมันไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่นิทานอีสปที่มันจะต้องมาสอนว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้
นิทานเรื่องสอน
เรื่อง
ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันไม่ต้องอ่ะแต่พอเราดูปุ๊บเรา get ทันทีอ่ะโดยที่มันไม่โดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็น hidden agenda อะไรบางอย่างที่มัน
แต่ message ที่เขาส่งมามันตรงนะ
ถูก
มันตรง
ชัดเจน
มันตรงมากแต่ว่าในสถานการณ์เหล่านี้บางทีอ่ะอาจจะเปลี่ยนเราจะเอาว่าอะไรไงดีจะบอกว่าไงดีสถานการณ์ของชีวิตเราอาจจะต่างกัน
อืม
อืม
แต่สิ่งที่เราจะต้องมี เหมือนกันนั่นคือความกล้าหาญ
กล้า
ซึ่งพี่เชื่อว่าเส้นเรื่องอ่ะเขาทำให้บริบทของ คำว่าความกล้าหาญเนี่ยมันอวนอยู่ในนี้ทั้งหมด
อืม
ด้วยเราก็มองว่าเหนือไปกว่านั้นน่ะความกล้าหาญน่ะอยู่ดีจะบอกให้กล้ามันไม่ได้มันต้องมีอะไรบางอย่างเราเหนือไปกว่าความกล้าหาญคืออะไรมันคือความรัก
เออ ถูกถูก ถูกถูกถูก
อืม
ก็เพราะว่ารักสิ่งสิ่งหนึ่งต้องการให้สิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นของเราไม่ว่าจะให้รอดชีวิตไม่
อืม
อ่าอ่า
ว่าจะอะไรเพราะว่า หอเนี่ยใช้ได้เป็นประโยชน์มากเพราะอย่างครั้งแรกลงมาเป็นลมเลย
ถูก ถูก
อืม
กับการที่ต้องก้าวขึ้นไปแล้วเพิ่งจะเป็นลมวันนี้มา
อืม
มันต้องกล้าขนาดไหนอ่ะเออ
อืม ถูกถูกถูก
แล้วต้องทำเพื่ออะไรจุดมุ่งหมายนั้นมันต้องสำคัญมากๆในชีวิตถูกไหม
ถู ก แล้วโฟร์ตรงนี้ขยี้ดีมากเพราะลงมาจังหวะหน้าที่ครั้งที่สองนั้นคือแบบ
คนละเบอร์เลย
อ่
คนละเบอ
นะ
า
ร์เออ
อืม แต่ว่าส่วนตัวพี่นะ จะหามากเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เคยกระโดดหอนี้ แล้วเพื่อน <laughs> คือกระโดดลงมาละ
เออ
<laughs> คือนึกสภาพออกไหม
เออเออ
คือ ห้าระยางของนางอ่ะทิ่มพื้นหมดเลย <laughs> นึกออกปะคือมันไม่ใช่แบบมาแบบอันเนี้ยมือยังจับอยู่แล้วก็อยู่อย่างนี้นะ
เออเออแต่บางคนจะแบบปล่อยไปเลยเนาะ
อย่างนี้นะคือถ้าปล่อยแบบว่าแล้วตัวคือแบบมือไม้ไม่จับแล้วก็คุณปล่อยไปอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันมีอยู่จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือคนที่กลัวกลัวแบบกลัวจริงๆคือครูฝึกเขารู้ว่ามันไม่อันตรายเขาก็เลย
เออ อ่า
อ่า
ผลักเขาลงมาเลยไงแต่ด้วยความที่ลงมาปุ๊บอะ
เออ
ไม่ไหวแล้วอะ
เฮ้ยตอนนั้นน่ะมันสนุกมันตลกนะแต่เอาเข้าจริงอ่ะเรามาพูดเรื่องความกลัวของคนเราอ่ะไม่
ใช่
ไม่สนุกนะไม่สนุก
สนุกเลยนะ ไม่สนุกแล้วมันเป็นเรื่อง sensitive ของแต่ละบุคคลมากๆเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนคนนั้นแล้วคือมันรู้แล้วว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันสามารถเอาชนะได้นะ
เออ อืม ใช
อื่ม
ต่อให้ยังไม่มีสติแต่ว่าพอมันตื่นฟื้นขึ้นมาปุ๊บมันรู้ตัวว่าอ๋อกูทำสำเร็จแล้วนี่หว่า
เออ
เออ
แล้วป๊อบเชื่อว่าหลังจากนั้นเขากล้าโดดแล้ว
กล้ามากขึ้นแต่มันไม่หมายความ
กล้า
แบบโดด
ว่ากล้า
มากขึ้นแต่โดดแต่คือในท่าเดิม
ลงมาไม่อย่างนี้แล้วเหลือค้างอยู่
เออ
อะไรนะ
อาจจะเป็นแบบโฟร์แบบนี้คือแบบกูจับไว้ก่อนแต่ว่า
อ่าอ่าเออ
<laughs> อะไรอย่างนี้มา
อารมณ์แบบไม่เป็นลมแต่มึนจัด
จริงแต่ว่าตอนนั้นเราสนุกมากเลยนะเคยเห็นแล้วแบบ
มึนจัด
<laughs> แล้วเห็นในหนังปะรอดอ มันสนุกตรงนี้ มันสนุกตรงนี้เออเอออ่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องมันเป็นเส้นเรื่องเนอะที่ผ่านที่กำลังพาตัวละครเข้าไปแบบสารภาพรักกันจนได้เออแต่ว่าความน่ารักของมันมากกว่านั้น
อืม
มากกว่าเพื่อนแต่
ไม่ใช่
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 แฟนแล้วเป็นไรอ่ะ
แฟนเขาเพื่อนไง
ความเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเออเพราะว่าอันนี้เขา
ความเพื่อนความเพื่อน
step up ขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมเส้นเรื่องมานะนาพาเส้นเรื่องมานะไม่ใช่มีไม่มีเส้นเรื่องนะ
แต่ชอบวรรคหนึ่งของที่ในประโยคที่กองทัพพูดเนาะ
ว่า
คือแค่คิดอ่ะมันจะรู้ได้ยังไงไงถูกไหมที่
เออ
ถูกถูก
คำว่าขอคิดดูก่อนเออมันก็จริงเนาะ
ไม่แล้วมันเป็น character ของเขาเขาเป็นคนเรียนเก่ง
ถูกเขา
ใช่
ดังนั้นเขาเป็นคนเออแล้วเขาจะพิสูจน์ไงคืออยากจะแก้โจทย์นี้ต้องทำไงก็ต้องทำไงเ
เป็นคนทำอะไรมีขั้นตอน อืม
อืม
ขนลุกว่าพิสูจน์
ออ
เออ
พิสูจน์รัก
เออ อันนี้อะไรยังลบพิสูจน์รักเหรอเออไม่เขียนรักได้ยังลบด้วยนะเออจริงๆคือ
แต่อีกอย่างที่ป๊อบชอบนะ คือเขาไม่ทิ้งคู่มัดหมี่กับ
หา
ฮาฟที่แบบเฮ้ยดูแล้วก็ฟินเหมือนกันนะเออคู่นี้ก็เคมี
หาอืม อืม
โชกุนคาริสม่ามานะ
ดี มาก
จริงๆผมว่ามานะหุ่นก็อ่ะอ่ะดูหุ่นวันนี้
ออฟรู้ใช่ไหม
รู้ดูหุ่นน้องวันนี้สิ
หุ่นดีจังเลยอ่ะไม่มันเป็นแค่หุ่นดีนะส่วนตัวพี่อ่ะพี่ชอบมากกว่าหุ่นดีคือ body line
เออเนาะ
อืม
บางคนอ่ะไม่จำเป็นต้องหุ่นดีนะแต่ body line สวยสวยออกมา on stage แล้วทำไมอีกคนนี้มันดูแบบมันจุ้มปุ๊กแต่ว่ามันดูเส้นแบบสวย
อืม อืม
เออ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 
จังวะมีแต่อย่างเงี้ยโชกุนอ่ะทั้ง body line ก็สวยแล้วก็
อืม
shape ของ body ก็สวยเออมันก็เลยแบบเออเออเออ
อืม
charisma แรงอยู่แรงอยู่อืม
อืมมามามา
แต่ว่ามันก็ต้องมี development อะไรบางอย่างที่น้องก็ต้องไปเพิ่ม
จะอ่านเพลง
อันนี้พูดตรงๆอันนี้ขอพูดตรงๆเพราะว่าบางทีอ่ะวิธีการสื่อสารน่ะในซีรีส์อ่ะมันไม่จำเป็นต้องพูดชัดก็ได้
อืม
อืม
เพื่อความเป็นซีรีส์แต่บางทีอ่ะ message มัน
ไม่
ไม่
ไม่ชัดเจน
ชัดเจน
ส่งฟังไม่เคลียร์
มัน อะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่เคลียร์จริงๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็มันเป็นวัยรุ่นเนาะวัยมันคือ
อ่าอ่า
represent ของวัยรุ่นแบบนี้จริงๆคือวัยรุ่นมันแบบ
ใครจะมาพูดชัดทุกคำ
ไม่ใช่ อะไรอย่าง
อันนี้
เออไม่
เงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ใช่บอทนะพี่
ไม่แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันสำคัญนะ
อ่า
เพราะว่าบางทีบาง message อะมันจำเป็นต้องเคลียร์
เคลียร์
อืม
ต้องชัดอันเนี้ยอันนี้
โดยเฉพาะไม่เสร็จที่แปลว่ารักเหรอ
โอ้ยบางทีไม่ต้องพูดคำว่ารักก็รักได้นะเอออะไรอย่างงี้ก็มีอย่างเช่นซีนที่เขาเอาหิ่งห้อยมาอวนมวลรวมเออเห็นปะล่ะ
ไอ้ เออ
แล้วมาถูกจังหวะเราก็แหมรอกันมาตั้ง
อืม
เราลุ้นนะลุ้นมาหลาย
กี่จุด รอกันอยู่นั้นไม่มาสักที
นึกว่าจะเป็นหิ่งห้อย599
เออ
เท่านั้น เออเออ ซึ่งดีน่ารักน่ารักแบบน่ารักมากซีนนี้
เออ
EP นี้มันคือทำให้พี่ๆรู้สึกว่าแบบกระชุ่มกระชวยสมกับที่เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ย้อนวัย
ใช่
<laughs> Regenerating Serum you know
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ขนาดแบบว่าแค่ทาเซรั่มยังไม่ได้
อย่า
ดิฟยังไม่ได้สวยยังเออ
เธอฉันยังไม่ได้ทำหัตถการใดๆนะจ๊ะแต่ซูมทำหัตถการให้ฉันแล้ว
เออ
เออทุกคนน่ากลัวมากแล้วคือแบบว่าการเข้าของสปอนเซอร์คือไปดูคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องจริง
ใช่
งงไหม
หมอบอกว่าสมเพศและเวท
จะว่าตรงๆแบบนั้นก็ใช่
เออเออเออแต่เราก็
ก็เหมือนเลยว่ากระซิบว่าโจ๊กขุมมาเลยว่า พี่ๆเข้ามาคลินิกหน่อยไหม
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Clever Clinic ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่แหละวิธีการที่เราจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของเรา เราสามารถทำได้หมดนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น tie-in หรืออะไรแบบไหนยังไง สามารถติดต่อได้ที่ 026469964 hardcore ไหม hard sell ด้วยเยี่ยมนะจ๊ะ
หาเซลล์มาก
หรือ inbox ได้ทุกแพลตฟอร์ม
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Twitter นะครับหรือ Twitter หรือ X นะครับแล้วก็ IG นะครับ
X นะฮะ
แล้วก็ Facebook ครับ
อ่า
Facebook
ผมฝากด้วยนะครับอีเมลก็น่าจะ
อีเมลก็ได้นะคะ
at ปากฮี @gmail.com add มาก่อนงง <laughs> โอเคนะปากฮี
ปากฮี Channel
@ปากฮี Channel นะจ๊ะทุก
ปากฮี Channel @gmail.com
เมื่อกี้เรา
เดี๋ยวจะได้ drip วิตามินบำรุงสมองละพี่ปอนตอนแรกว่าจะเป็นปอเพราะจำชื่อตัวละครเลย
เมื่อกี้ปากเฮง @gmail
ขออีกทีปากฮี Channel @gmail.com แต่ว่าถ้าทุกแพลตฟอร์มเป็น
@gmail.com @ปากฮี
@ปากฮีChannel จ้า
Channel
โอเคครับ วันนี้พวกเรา3คนคงต้องลากันแล้ว เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนยังไงติดตามกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ